สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อยู่ในช่อง penjaa009 กันเช่นเคยนะคะ ลืม Chanel เนอะโอเคก็ไม่เป็นไร โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็ตอนที่ 4 ก็กำลังจะลงกันแล้วนะก็เห็นมีคนถามอยู่คนคนหนึ่งนะคะว่าเมื่อไหร่จะตอนลงที่ 4 ก็ตามคำขอค่ะ มา ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คือตอนแรกเนี่ย มีคนติดตามลดน้อยลง ตอนแรกคิดว่าเอ้ย จะทำต่อดีไหมลดลงขนาดนี้ เห็นคนติดตามเยอะขนาดนี้ทำต่อเลยละกัน โอเคก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ฟาบาท พระองค์มาตำหนักของพระธิดาเอลซ่า ทำไมกันหรือ เพราะเรื่องสังเวยพระธิดาหรือพระยะค่ะ สุดท้ายท่านก็ตัดสินใจได้แล้วหรือ เปล่า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่ไม่ช้าก็เร็ว วันนั้นก็จะมาถึง อย่าฆ่าเลยกูสงสารนางเอกอะ สิ่งที่สำคัญของการฝึกฝนอยู่ที่การสูดเอาพลังทั่วฟ้าปฐพีทั้งในการฝึกขั้นแรกและใช้นั่งในการนั่งสมาธิเพื่อดูดเอาพลังเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย ขอแค่ข้าตั้งใจฝึกถึงจะมี พลังเพียง 3-4 ส่วนของชาติที่แล้ว ก็ยังมีโอกาสหนีออกไปได้ ข้าไม่ยอมรอความตายกลายเป็นเครื่องสังเวยอยู่ที่นี่หรอกนะ เอ๊ะ ให้ตายเถอะข้าหลับซะได้อะ แล้วก็เป็นเพราะเจ้าโลกเนี้ยที่ไม่มีพลังเลยแม้แต่น้อยอะ ไม่มีพลังให้ดูดที่ฝึกวรยุทธ์ที่ฝึกยุทธไม่ได้ เมื่อฝึกไม่ได้ก็หนีออกไปไม่ได้ หนีออกไปไม่ได้ก็ทำได้แค่เป็นเครื่องสังเวยรอความตายอยู่ที่นี่แล้วอะทำไมชีวิตของข้าจึงรันทดนัก ฝ่าบาททำไมนอนลงไปอีกแล้วล่ะ <laughs> ทำไมถึงร้องไม่หยุดเลยนะ เพราะไม่มีพลังเลยน่ะ หิวแล้วใช่หรือไม่ เดี๋ยวกระหม่อมไปเอานมอุ่นมาให้นะพะยะค่ะ ไม่เอานมจะไม่ข้าไม่เอานม ข้าจะเอาพยัง ฝ่าบาทหิวแล้วจริงๆด้วยงั้นก็ดื่มนมเยอะๆนะพะยะค่ะจะได้โตเร็วๆเฮ้ย ใช่ อย่างน้อยก็ต้องโตก่อนถึงจะต่อกรกับปีศาจร้าย ปีศาจใจร้ายนั่นได้ เวลาผ่านไปไวเรากลับมาวิ่งผ่านช่วงพริบตาเดียวก็ผ่านไป5 ปีแล้ว ใน5 ปีนี้ข้ายังอาศัยอยู่ในตำหนักเย็นโดยไร้ซึ่งผู้เหลียวแล เอ๊ะ เอ๊ะ ราวกับว่าถูกลืมไปทั้งหมดหากถูกลืมจริงๆ ก็คงดี งั้นข้าก็ไม่ต้องเป็นเครื่องสังเวย แล้วสินะ เอ๊ะ เก่งมากเลยเพคะ เอ๊ะ ง่ำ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 แต่คงไม่มีทางเป็นเช่นนั้นแน่ๆ ฝ่าบาทวิ่งช้าๆหน่อยนะเพคะ เฮ้ อุ๊ย น่ารักอะ ตอนนี้ข้าน่ะ ตอนนี้ข้าหวังให้คนลืมเช่นนี้ไปตลอด ลืมได้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ฝ่าบาทเนี่ยชอบดอกไม้จริงๆด้วย พืชพวกนี้ไม่มีพลังสินะ แม้จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการฝึกยุทธจากชาติก่อน แต่ข้าก็ไม่เคยลองใช้พืชที่ไม่มีพลังพวกนี้เลย งั้นเอามาลองหน่อยก็แล้วกัน ถ้ามันสำเร็จล่ะ ข้าใช้พวกมันก็เพื่อจะมีชีวิตรอดใครทำเช่นไรไว้ ก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าหากแก้แค้นก็ไปแก้แค้นกับพระราชาสารเลวนั่นสิ ในเมื่อฝ่าบาทชอบดอกไม้สด งั้นเราก็เด็ดเก็บเอาไปในตำหนักเยอะๆเลย นี่ก็5 ปีแล้ว ใต้เท้าไม่เคยมาดูฝ่าบาทแม้แต่น้อย น้อยเลย เฮ้ย เอาเข้าจริงๆ แม้ตอนที่โดนส่งมาตำหนักเย็นข้ารู้สึกอึดอัดใจเพียงใด แต่หลายปีมาเนี้ยฝ่าบาทอะทั้งมีไหวพริบทั้งยังน่ารัก ตอนเนี้ยข้าเองก็อดไม่ได้ที่จะปวดใจแทนนาง แต่ว่าใต้เท้าเป็นพระราชาที่พูดคำไหนคำนั้น และยังเป็นวีรบุรุษของ โอเลสตี้ โอเลส โอเลน โอเลส โอเลสตี โอเลสตี้ โอเลสตีเหรอ ตอนนั้นถึงกับลงมือฆ่าพี่น้องที่เป็นกบฏของตนเอง เพื่อยุติความวุ่นวาย จะกระทั่งพี่น้องท้องเดียวกันนะยังไม่วุ่น อีท้องยังไม่วุ่นผู้ที่ตายไปหลายร้อยคนนั้นล้วนแต่โตมาด้วยกันแต่เด็ก พระโอรสและพระธิดาคงจะเป็นสิ่งที่ไร้ ประโยชน์ที่สุดสำหรับพระองค์ละมั้ง ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แต่ใช้ลูกสาวตัวเองเป็นเครื่องสังเวยมันก็ เบาๆหน่อยเถอะ เจ้าไม่อยากมีหัวแล้วหรือ เอ๊ะ ข้าต้องหนีออกไปจากปีศาจร้ายที่ดูดเลือดเป็นนิสัยพวกนี้ให้ได้ อย่างน้อยก่อนที่จะเกิดตอนรวมจินตานได้ทางที่ดีก็อย่าเจอเลย ใต้เท้า จัดการเรื่องภายในเมืองจนเหนื่อยแล้วท่านจะกลับตำหนักไปพักผ่อนเลยหรือจะไปสวนรูหมิงเช่นเดิมดีพะยะค่ะ ไปเถิดเดิน ออกเดินทางไปสวนรูหมิง นี่ อะนี่มัน ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมอะ นี่มัน หญ้ารวมพลังนี่ ในโลกนี้มีหญ้ารวมพลังด้วยเหรอ โอ้หญ้ารวมพลังเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการฝึกจินตาม แบบนี้ข้าก็ฝึกจินตามเพื่อหนีออกจากวังได้ในไม่ช้าแล้วสิว้าว อึ๊บ บ้าเอ้ยแขนสั้นเกินเอื้อมไปไม่ถึงอ่ะ เอ้ย ร่างกายมันก็มีข้อดีของร่างเด็กแหละนะ เอาซะเหนื่อยเลย พี่ๆทั้งหลายค่ะมาแล้ว องค์หญิงน้อยร้อยเล่ห์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นะคะถ้าตรงไหนอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ